ติดเทอร์โบแล้ววะ โอ้โห
มาจกกระเดอ
อ๋อ
เทอะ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 
โอ้โห
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้โห ตายเลย เจ๊งเลยเครื่อง เครื่องเจ๊งเลย
โอ้
หัวเทียนเริ่มบอก
หุงข้าวตอนเย็นแล้วครับมื้อเย็น ฝนตก เราก็เลยหุงข้าว กัน ตรงนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆที่เราพักคืนนี้ครับ คืนนี้เราจะพักตรงนี้แหละครับ มีที่ราบอยู่เหนือน้ำตกขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ออกมา
เราว่าจะไปดูลง
4 โมง 4 โมงครึ่งพอดี เราได้ที่พักกัน เหนือสันน้ำตกมานิดนึง ข้างๆจะเป็นลำห้วยที่เราไว้ใช้น้ำ ข้างๆจะเป็นลำห้วยที่เราจะต้องใช้น้ำในการ อุปโภคบริโภค เดินมาเหนือสันน้ำตกนิดนึงครับไม่เยอะ เพื่อหลีกเลี่ยง ตรงนั้นมันเป็นทางลาดชัน มันจะไม่เหมาะกับการตั้งแคมป์ พรานบุญส่งกับพรานตุ๋ยก็เลย พาน้ามานอนตรงนี้ ซึ่งมันเป็นทางลาบ ทางลาบมันก็เหมาะกับการตั้งเต็นท์ได้ เหมาะเต็นท์ก็ได้ใช่ไหมทาน
ได้ครับได้
เออมันมีทาง
ที่ลาดอยู่
เหมาะกับเต็นท์ได้หลายเต็นท์อยู่ตรงนู้นก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เนี่ยตรงนู้นก็ได้ ตรงนู้นก็ได้อยู่หลายเต็นท์ ถ้าใครจะเอาเต็นท์มาก็ได้อยู่ ตรงนู้นก็ได้3-4เต็นท์นะตรงนู้นอ่ะ ถางๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ใช่
เออถางๆหน่อย
ขยับไปด้านบนก็มีครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นเหมาะกับเป ตรงนี้จะเป็นเหมาะกับเป ตรงนู้นก็จะเป็นเหมาะกับเต็นท์เพราะจะเป็นทางลาบๆสามารถกางเต็นท์ได้
ข้างล่างนี่มีต้นตะเคียนใหญ่ต้นหนึ่ง
โอ้
นะครับ
โอ้ต้นตะเคียนต้นเบ้อเร่อเลยเห็นไหมครับเนี่ย ต้นตะเคียนใหญ่มากนู่น
ข้างล่าง
ต้นตะเคียนใหญ่มาก ต้นตะเคียนโอ้โหหลายคนโอบ ไม่ต่ำกว่า3-4คนโอบใช่ไหมพาน
ใช่
ต้นเนี้ยไม่ต่ำกว่า3-4คนโอบต้นตะเคียน ใหญ่มาก
มาพัก
นี่ก็เป็นบริเวณแคมป์เรานะครับที่พรานตุ๋ย
วันนี้กะว่าจะขึ้นไปข้างบน ไปไม่รอด
ส่งให้ดูก็เนี่ยเป็นบริเวณแคมป์เรา เรา3คนก็จะมานอนกันตรงนี้ง่ายๆ ถ้าผมพาสมาชิกมา เราก็จะมานอนกันตรงนี้ เพราะตรงนี้มีน้ำในลำห้วย มันก็สะดวกมีพื้นที่ราบสะดวก เลยน้ำตกมาหน่อยนึง มีต้นผงต้นไผ่เหมาะกับใครจะกินข้าวหลงข้าวหลามก็ตัดไผ่มาหลามกินได้ เป็นแคมป์ย่อยๆของเราในทริปนี้ และทริปหน้า เราก็จะมานอนกันตรงนี้ การเดินทางก็อย่างที่เห็นนะครับ ประมาณ7ชั่วโมงได้ไหม ได้นะ7 ชั่วโมง
ได้หยุดมั่งนั่งเล่นมั่ง
เดินไปคือเดินเรื่อยๆครับ7ชั่วโมงนี้คือเดินเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก
เรื่อยๆฝนตกเราก็มานั่งพักกันสักครู่
ไม่เสียเวลาตอนฝนตก
ตามจุดที่เรา mark เอาไว้แล้วก็พักกันก็เดินเรื่อยๆก็7ชั่วโมง ถือว่ากำลังดีไม่เหนื่อยมากแต่ว่าทาง
จริงๆไม่ถึงกับ7 ชั่วโมง
ก็เราออกมา9โมง
เพราะเรามา
แล้ว
ทะเลทลาย
เรามาเรื่อยๆไงเรามาเรื่อยๆแล้วเดินมา
มาเจอกะเหรี่ยงก็นั่งคุยกันอีก
เรามาเรื่อยๆก็
พวกกะเหรี่ยงหาของป่า
ถ้าเราพาสมาชิกมาหลายๆคน9คนอย่างเงี้ยเราก็ต้องเวลาก็น่าจะอยู่ประมาณขนาดนี้ แต่ไม่ได้รีบร้อนอะไรเพราะหลายคนก็อาจจะอ่อนล้า กำลังมันไม่เท่ากันก็ประมาณเนี้ยครับเส้นทาง9กิโลกว่าๆกับ7ชั่วโมง หมายถึงว่าชิวๆ7ชั่วโมงนี้เดินกันแบบชิวๆไม่ได้เร่งรีบอะไรมาก ก็ประมาณนี้ ครั้งหน้าเราก็จะมาตั้งแคมป์กันตรงนี้อีก กรกฎาปลายเดือนครับ
ดูหม้อน้ำไม่ได้กลัวมันจะคว่ำ
กรกฎาปลายเดือนเราว่ากันครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเรื่องรายละเอียด
ละเอียด กระดกกระดก ก็นั่นพอดีเลยไม่บอกแล้วไปไม่ทัน
ไปไม่ทัน
บอกแล้วมันจะกระดกเลยมองเห็นอยู่โอเค
โอเคครับ
ครับเนี่ยนี่ก็ใกล้จะมืดแล้ว ข้าวก็กินแล้วครับ ตรงนี้จุดพัก คืนนี้เราจะนอนตรงนี้ โอ้ นาทีเปิดไฟแต่หัวค่ำเลยครับยังไม่ทันมืดเลยครับ
ก่อนก็ได้ เพราะว่านี่เดีย มันก็ไม่ยักไปที่เว้ย
บรรยากาศรอบๆบริเวณที่นอนกันครับ สูบนอนสูบยาพม่า
ต้องเขียนว่า ไป ตัวช่วยครับตัวช่วยสำหรับคืนนี้ในนี้มีอะไรบ้างเนี่ยพาน
สมุนไพรครับหมากระทืบโลงกำลังวัวเถลิง
โอ้ โอ้โห
แล้วก็
เยอะเยอะ อะไรค้างคาวดำ
ครับมันข้างขาวดำ
ค้างคาวดำ
ครับ
ยา เขาเรียกยาของท่านผู้ชายโดยเฉพาะ
ใช่ใช่ใช่
ค้างคาวดำ ในป่าสมุนไพรเยอะครับเยอะมาก
บาง ครับบางคนก็เรียกว่าไอ้ หมาถอนหลัก ชื่อภาษาไทยเรียกเนระภูสี
กึบหนึ่งนี่ มีมึนอ่ะ
รู้เรื่อง <laughs> รู้เรื่อง
กึบหนึ่งนี่มีมึนอ่ะ
<laughs>
อย่างแรงครับอย่างแรงอย่างแรงอย่างแรง
อย่างแรง
ก็สภาพก็ทั่วๆไปอย่างที่เห็น สภาพก็ทั่วๆไป ป่าดิบทึบ
รู้สึกว่าอันนั้นมันจะมีภูขึ้นไปภูป่า ครับเอาต้นไม้นั้น
เก็บบรรยากาศไป ใครมีอะไรก็เอาติดมาด้วย <laughs> ใครมีอุปกรณ์อะไรก็เอาติดมา เพราะพวกนี้เขาจะมี อุปกรณ์เขามันก็
ใกล้จะมืดแล
บางอันก็ดูแปล้กๆดี
ว จักจั่นป่าใหญ่ร้อง
แต่เปสะดวกกับเพื่อนผมว่านะ
ใช่ครับไปสะดวกกับเพื่อนยิ่งหน้าฝนอย่างนี้ด้วยนะ เต็นท์คงไม่ได้แล้วเพราะว่า หน้าฝนด้วยมันแฉะ
เห็นมันจะแบบตาทำอุทยาน
เต็นท์ไม่ได้แล้ว
ไม่ชอบนอนแบบเต็นท์
เต็นท์มันต้องที่เรียบๆ
มันอะไรไม่รู้บอกไม่ถูก
บรรยากาศความค่ำคืน
แต่ตรงนี้ยังไม่แห้งเลย
ไม่รู้เสียงอะไรแต่เสียงอะไรออบออบแอบออบแอบไปหมดครับ
ก็รองรับกัน
อบแอบอบแอบไปหมดเลยครับ
เริ่มร้องแล้ว
เริ่มร้องแล้วเริ่มร้อง
ถ่ายรูปผมรูปสิพานตุ๋ย
ครับ
เนี่ยมันแดดตรงเนี้ย
ปูทูลกระหม่อมคีรีขันธ์ ปูป่าครับหายาก
เจอไหมอ่ะ
ในจังหวัดประจวบจะมีมากครับตรง เทือกเขา ตะนาวศรีจะมีปู ประเภทนี้อยู่มากครับ
โอ้ยท่อนใหญ่ ยาวด้วย
โอ้ นี่ครับกบทูดครับ กบทูด กบหายากครับอยู่ในป่าลึกครับ นี่เขาเรียกว่ากบทูดครับ ส่วนมากจะอยู่ในป่าลึกกบ ประเภทนี้ ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับปานกลางครับ บรรยากาศยามเช้า บนร่องเขาตะนาวศรี แต่ยังไม่ขึ้นสันนะครับ อยู่ในร่องเขาอยู่ เสียงชะนีร้องบัว ร้องมาจากบนสันแดนนะครับ นี่คือต้นไม้ตะเคียนครับ อันนี้ เป็นเถาวัลย์น้ำนะครับ ตอนนี้นาทีก็หิวน้ำนะครับ ก็เลยจะลองให้ ตัดดูว่า มันจะมีน้ำพอได้ แก้กระหายได้มั้งไหม ครับ น้ำไหลแล้วครับ แต่มีรู้สึกจะทื่อนะครับ <laughs> นะครับ ยกขึ้นสูงๆเนี่ยนะครับ ไหลจอกเลยครับ ครับ นี่คือ การเอาชีวิตรอดเมื่อหิวน้ำถ้าเราเจอเถาวัลย์แบบนี้ลักษณะแบบนี้เราก็ตัดได้ครับอันนี้ที่ตัดสั้นไปนิดนึง ตัดสั้นไปนิดเราจะได้น้ำน้อยหน่อยหนึ่ง ครับ
ถ้ามีน้ำแข็งหน่อยนะแหลมเลยเนี่ย
<laughs>
มีน้ำแข็งมีน้ำแดงนะ
ครับครับ
แหลมเลย
นี่คือเถาวัลย์น้ำ
พอได้พอได้
ครับ
พอแก้กระหาย พอแก้กระหายพอแก้กระหาย
ครับครับครับ
ใช่ตัดยา
มันมีรอย เสียดสีอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้ ผมก็เลยให้พาน ตุ๋ยแวะ ให้สมาชิกดูนะครับ ดูรอยเสียดสีเนี่ยฮะ นี่คือรอยเสียดสีของช้างนะครับ ไอ้ที่เราเดินอยู่เนี่ยเป็นด่านช้าง และนี่คือรอยเสียดสีของเขาที่เขาเดินแล้วเขาเอาลำตัวของเขามาเสียดสี ชัดเจนนะครับรอย ไม่คิดดูนะครับว่าตัวเขาจะใหญ่ขนาดไหน ไม่ต้องสืบเลยนะครับช้างป่าตะนาวศรี <laughs> ใหญ่ขนาดไหน ดูรอยที่เขาเสียดสีก็รู้นี่รอยเก่าแล้วนะครับรอยเก่ามากแล้ว แต่อย่าให้ขออย่าให้เจอรอยใหม่ ไม่อยากเจอครับเจอรอยเก่าพอ ไปครับมันก็ไม่รู้ว่าเห็ดว่ามันคือเห็ดอะไร
ผมวิดีโออยู่บ้าเลย
เขาเรียกเห็ดอะไรนะ โอเคนะครับสมาชิกทุกท่านที่ติดตามทริปสำรวจ น้ำตกต้นกะเหรี่ยงใหญ่ กลางป่าตะนาวศรีชายแดนเขตไทยพม่า ตัวนี้ผมพันตุ๋ย ครับพันบุญส่ง ก็ได้เดินออกมาจนถึง ปากประตูตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ช่องตะแบก
ช่องตะแบกที่เราเดินขึ้นมาจากข้างล่างนี่คือปากประตูแรก
คอข้าว
คือด่านช้างเก่าคือปากประตูแรกที่จะนำพาเราไปสู่ป่าลึกข้างในตะนาวศรี นี่ผมเดินกลับมาถึงปากประตูแล้วครับ อีกนิดนึง ไม่เกินครึ่งชั่วโมงเราก็จะกลับสู่โลกภายนอกแล้วครับ กลับสู่หมู่บ้านของประเทศไทยแล้วครับ
เป็นไทยแล้ว
ก็ทั้งหลายทั้งมวลที่น้ากับพานตุ๋ยกับพานบุญส่งได้ วิดีโอคอลไปได้คอนเทนต์ไปได้บอกเล่าเรื่องราวทุกๆอย่างไป นั่นคือเรื่องราวสดๆจริงๆที่น้าได้ประสบมากับตัว
ฝนตก
นะครับแล้วน้าก็ขอจบทริปสำรวจน้ำตกต้นกะเหรี่ยงใหญ่ ชายป่าไทยพม่าจังหวัดประจวบณเทือกเขาตะนาวศรี ไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เพียงเท่านี้ เพราะหลังจากนี้ก็จะไม่มีการ นะจะไม่คอนเทนต์แล้วก็คือขอจบแค่ตรงนี้เลย นะครับ ขอจบการทริปสำรวจน้ำตกต้นกะเหรี่ยงใหญ่ไว้ที่ช่องตะแบก นะช่องตะแบกช่องนี้ที่เรานั่งพักกันอยู่นี่ หลังจากที่เราขึ้นเนินมาค่อนข้างชัน ก็เป็นอีกเนินหนึ่งที่เราจะต้องผ่าน และกลับมาในช่องนี้คือช่องตะแบก โอเคครับนะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสอบถามมา ถ้าสอบถามอะไรก็สอบถามมานะครับ สอบถามมาได้ นาทีไปแถวครับ เดินป่านอกกระแส เราเจอกันกรกฎาคมไปเดือนกรกฎาคมใครสนใจเชิญ ฟิตร่างกายไว้เลย โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ